สวัสดีแฟนเพจอาหารเหนือบ้านเฮาแหมแล้วนะครับเนาะ วันนี้มาป้ากับเมนูแกงบะหนุนใส่หมูสามจั้นแหมแล้วครับ แกงมาหลายเตือนแล้วครับ สูตรจำไม่ได้แล้วครับบ่เหมือนกันสักเตือครับพี่น้องครับ นะครับก่อนอื่นมาตำพริกครับ
ตับพริกป่นตำ
พริกแห้งครับหอมขาวหอมแดงครับจะไคร้ครับ ใส่กะปิเพียงน้อยครับ ตำ ให้มันเละๆครับ จากนั้นตั้งหม้อครับเอาน้ำมันเข้าใส่ครับ เอาพริกที่เราตำครับมีลงไปมีไปจาวครับกับน้ำมันครับมันหอมๆครับเนาะ สูตรอาหารเหนือบ้านเฮานะครับ ก็จะตำเอาน้ำพริกไปไปจาวให้ก่อนให้ก่อนนะครับเนาะให้มันหอมๆนะครับเนาะ หลังจากนั้นครับเอาดูกหมูเอาหมูสามชั้นครับลงไปผัดในหม้อครับ โคเลไปโคเลมาให้มันหอมๆครับ พริกแกงนะครับถ้ามันโดนน้ำมันถึงเหมาะครับหอมจะลอบเลยครับ ปรุงรสเลยครับซีอิ๊วขาวครับ ผงปรุงรสนะครับ ตาลุงแดงเกี้ยวเมียงครับ ปรุงรสตามใจชอบเลยครับนะครับใส่ผงปรุงรสไปให้น้อยครับ คนไปคนมาครับ เนื้อจีนเนื้อดูกหมูมัน อ่ามันตึงมันหอมนะครับเนาะ หลังจากนั้นครับ เอาน้ำเปล่าเติมลงไปครับ น้ำเปล่าเติมลงในหม้อครับปล่อยมันเดือดสะบุสะบุนนะครับเนาะ พอมันเดือดสะบุสะบุนแล้วครับเอามันหนุนที่เราปอกไว้ซับไว้ครับเนาะ นะครับจะซับเป็นกีบใหญ่กีบน้อยแล้วแต่ บ้านไผ่มักนะครับเนาะ นะครับ เอามันหนุนใส่ลงไปครับ เอามันหนุนให้อยู่ในหม้อครับ ปล่อยมันเดือดโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะอยู่นั่นครับ คนไปคนมาครับ ใครให้มันหนุนเปื่อยตัวใดก็ แล้วแต่ความเหมือนของแต่ละบ้านนะครับเนาะมักจะได้ชอบจะได้นะครับเนาะ อันนี้มันมีสูตรตายตัวครับ นี่ครับ ใส่บะหนุนไปร้อนเดือดโป๊ะโป๊ะโป๊ะครับปิดไว้ครับ สุดท้ายท้ายสุดครับ เอาผักที่เราเตรียมไว้ครับ นะครับใบจับพูนะครับหรือผักแขนะครับเนาะ ผักชีใบเลื่อยนะครับของเปอร์บ้านเฮานะครับ ผักละนะครับหรือว่าชะอมครับ หยอดชะอมใส่ลงไปให้มันหอมๆครับ แกงมะนุนเมี่ยงๆนะครับเนาะ ใส่ผักนะครับอ่อยลงไปมันจะหอมขึ้นมาเลยครับ เป็นเมนูเห็นเมนูหนึ่งครับที่อาหารเหนือบ้านเฮาเนี้ยมันกันนะครับ นะครับเมนูแกงมะนุนเมืองๆครับเรียบร้อยครับมากินข้าวด้วยกันนะครับครับครับเด้อ ปากันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ